กาศการลงนามความร่วมมือครั้งใหญ่ระหว่างบริษัทสยามซีเล็คชั่นจำกัดกับบริษัทฮอสเพลย์ผู้ผลิตเกมยักษ์ใหญ่ระดับโลก ร่วมดำเนินธุรกิจโดยใช้เกมเป็นสื่อกลาง เปิดตัวเกม เอ็น เอฟ ที ที่จะนำมาเชื่อมต่อกับ Selection E-commerce Platform เพื่อจะเติมเต็ม Ecosystem ให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นรูปแบบของธุรกรรมให้ผู้สนใจสามารถร่วมลงทุนอีกหนึ่งช่องทางที่สร้างรายได้งดงาม
เราต้องการเกมระดับโลก เพราะเราต้องการ catch กลุ่มลูกค้าที่เป็นเกมคนเล่นเกมระดับโลกเข้ามา เพราะฉะนั้นตลาดหน้ากว้างจะเปิดทั่วโลกค่ะ เราจะสามารถที่จะนำเกมไปให้คนทั่วโลกเล่นในขณะเดียวกัน เราสามารถที่จะนำสินค้าของไทยไปสู่ตลาดโลกได้ง่าย ๆ ผ่าน
เนื่องจากว่าทาง Hotplay นะครับเป็นเรื่องของ professional เรื่องของเกมเมอร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็เติบโตนะครับในระดับโลกครับแล้วก็สิ่งหนึ่งสำคัญคือว่าเราต้องทาง Selection เนี่ยมีความต้องการที่จะทำให้แพลตฟอร์ม e-commerce เป็นแพลตฟอร์มของคนไทยนะครับที่สามารถเติบโตไปไกลถึงต่างประเทศได้นะครับแล้วก็เติบโตระดับโลกได้ ซึ่งการร่วมมือในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นการร่วมมือที่ถูกต้องแล้วก็ดีที่สุดมาก